ผู้บังคับกองพันท่านใหม่ของเรา พันโทปกป้องธรรมาขอเชิญครับ
สวัสดี กำลังพลทุกนาย นับจากวันนี้เป็นต้นไป พวกเราจะต้องอยู่กันอีกนาน ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชา ทุกคน ก็ควรจะรู้จักผม ว่าผมเป็นคนยังไง ผม เป็นคนที่ให้ความสำคัญมากกับการรู้จักหน้าที่ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ละเลย ไม่ขี้เกียจ ไม่อู้ นั่นคือการซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน และผมขอบอกไว้ตรงนี้เลย ว่าถ้าใคร ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตัวเอง ผมไม่เลี้ยง ผมเอาตาย สำหรับผม เป็นคนผงผาง แต่จริงใจ ไม่เสแสร้ง ไม่ทำอะไรที่ฝืนความรู้สึกตัวเอง ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันตามนี้ และต่อจากนี้ไป องค์กร จะอยู่ได้ก็ด้วยบุคลากร กำลังพลทุกคน คือบุคลากร ดังนั้น กำลังพลทุกคน คือฟันเฟืองที่สำคัญ ของกองพันของเรา นอกจากการซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แล้วทุกคน จะต้องพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญ ต้องพัฒนาครอบครัวด้วย
ขออนุญาตครับต้องพัฒนาอย่างไรครับ
พัฒนายังไงเหรอ
ครับ
ต่อไปคงรู้กัน ว่าจะพัฒนายังไง แต่สิ่งแรกที่สำคัญที่สุด ในฐานะที่คนเป็นทหาร คือการพัฒนาขีดความสามารถของความเป็นทหาร คือการพัฒนาการฝึก ให้มีศักยภาพ ให้เป็นทหารที่สมบูรณ์ที่สุด